สวัสดีค่ะ กลับมากับการ รีแอคชั่น ชุดการแสดงศิวิไลไทยยวนค่ะทุกคนค่ะ เป็นการแสดงสร้างสรรค์ด้านนาฏศิลป์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ มาจ้า มารับชมกันนะจ๊ะ มาดูคำว่าไทยยวนเป็นอย่างไร เปิดมาเลิศเลย นางรำยิ้มแย้มแจ่มใส ฟิลวิถีชีวิตปะ เลิศนะ ใครชอบโชว์นี้บ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย คำว่าศิวิไลคือความทันสมัย
กิจวัตรของเฮาชาวยวนแต่สาวยังสวนอยู่ตลาดตาลีสู้
ตลาดตาลี
เพื่อความมั่งมีหลากหลายชีวิตต่างก็มาอาศัยมีหลายอาชีพเพื่อกิจการยิ่งใหญ่
เลิศเนาะ
ทั้งร้านเสริมสวยแต่งให้สำรวยใจไหลเย็บผ้าทำไปกายอยู่ไทย
ต่างจากสองโชว์ที่ รีแอคชั่น มา มีความทันสมัยขึ้น ถ้าเรามีการผสมผสานแบบทันสมัยขึ้น เออ ไม่ใช่แบบตะตอนย้อนละอุ๊ย สาวม่วนจังเลยเธอ เออ เลิศ แต่งหน้าแล้วหนึ่ง ดีเจคือแต่งหน้าแรงเวอร์ อ่า วัดตัวตัดเสื้อละ เฮ้ย เลิศอะเธอ ไอ้นี่เฮ็ดหยัง มีเสียงภายนอกก็ขออภัยด้วยนะคะ โชว์นี้ไม่อ่อมเลย มันจะคนละฟิลกัน อืม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าศิวิไล นี่คือความเจริญรุ่งเรือง ของวัฒนธรรมไทยยวน นะ จากการที่แปลชื่อชุดการแสดง แต่ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ บอกความรู้เพิ่มเติมได้ใต้คอมเมนต์เลย เราชอบ อู้ทันสมัยอ่ะเสื้อผ้าหน้าผม เออ ใส่สูทแล้วนะ มีขนฟงขนเฟอร์แล้วนะ ตัวอ่อนมาก